อย่างเช่น อดีตของอาตมาก็ได้เนาะอาตมาเนี่ยเป็นพระที่ที่มาบวช เมื่อ อ่าเรียกว่าอะไรผ่านทางโลกมาพอสมควร ทั้งความสุขที่สุดก็เป็นมาแล้ว ความสำเร็จที่สุดในชีวิตก็ทำมาแล้ว ความล้มเหลวที่สุดในชีวิตก็ทำมาแล้ว สิ่งไหนที่ไม่ดีก็เคยทำมาหมดแล้ว ทั้งผู้หญิงการพนันยาเสพติดบอกแล้วว่า ดีสุดก็ทำมาเลวสุดก็ทำมา ดังนั้นก็เลยผ่านมา ทีนี้เราลืมอดีตยังไง ทิ้งอย่างเดียว เราก็บอกว่าเราอยู่กับปัจจุบันเราจะไม่เราจะไม่กลับไปทำชั่วอีก เราจะไม่กลับไปทำไม่ดีอีก เราจะทำดี เราจะอยู่เพื่อผู้อื่น อยู่เพื่อสังคม อยู่เพื่อพระศาสนา และทุกวินาทีที่เราเกิดมาเราได้ตอบแทนผู้อื่น เราได้ตอบแทนสังคม ช่วยเหลือประเทศชาติ ดูแลทนุบำรุงพระศาสนานั่นแหละ เราจะลืมอดีตทั้งหมดเลย เราต้องมีจุดหมาย พวกท่านต้องมีจุดหมายออกจากทุกข์ให้ได้ ถ้าพวกท่านไม่มีจุดหมายพวกท่านก็จะไปเรื่อยอ่ะ บางทีก็กินเหล้า บางทีก็เที่ยวเตะ บางทีก็ ฆ่าตัวตายนะ แล้วแต่คน ถ้าบางคนไม่มีจุดหมายเลยก็สุดท้ายก็ทำร้ายตัวเอง เจริญพร